ครับสวัสดีสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกับผมช่างรุ่งโซล่าเซลล์อีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีกันที่ อะไรลืม บ้านนายางกักนะครับอำเภอเทพสถิตชัยภูมิครับผม ก็เป็น ชุดติดตั้งนะครับ3แผง1แรงตัวผอมครับ750วัตต์เพราะต้องใช้ตัวผอมเพราะว่าข้างล่างอาจจะเล็กนะครับเป็นบ่อสี่ครับผม ก็มา ติดตั้งเสร็จพอดีครับเที่ยงตอนนี้ก็เก็บสายรายละเอียดนะครับผม กับทีมงานนะครับ ตากันได้น้ำเจ้าของบอกว่าน้ำน้อยกลัวน้ำขาดผมก็เลยจัดตัว 6 คิวมานะครับผม 6 คิวมาก็ถือว่า balance นะครับ ไม่มีฟองอากาศ บอกว่าน้ำ3คิวเราก็ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้หย่อนลึกลงไปที่28 เมตรนะครับเพื่อทดสอบน้ำดูว่า จะขาดหรือไม่ขาดนะครับผม แต่ก็เปิดไปได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ตากันได้น้ำก็ยัง ใช้ได้อยู่นะครับยังเต็มท่อ ท่อออกนิ้วครึ่งครับผม เลือกใช้ ปั๊ม submerse ของแฮนดูโรนะครับผมตัวผอม จุดนี้ก็จะเป็น เก่งเรื่องแสงนะครับ การกินกระแสวัตต์น้อยนะครับผม แต่ตอนนี้ตอนเที่ยงไม่ต้องห่วงแล้วครับ อยู่ที่น้ำอย่างเดียวว่าพอหรือไม่พอครับผม หากท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามโดยตรงได้ที่ 061-160-2340 ช่างรุ่งโซลาร์เซลล์ครับผมอยากได้ชุดกี่แผงกี่แรง บอกเราได้ครับเพียงแค่ท่านศึกษา เรื่องน้ำนะครับเรื่องน้ำในบ่อบาดาลของท่าน ให้มันลงตัวนะครับ เราจะไม่ผิดหวังด้วยกันทั้งคู่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานที่เทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ สวัสดีครับ ชุด3แผง1แรง750วัตต์ ยี่ห้อ แฮนดูโร72 โวลต์ แผง mono half cell 370 วัตต์ พร้อมอุปกรณ์ติดตั้งเบ็ดเสร็จเรียบร้อย 35,000 บาท ครับผม กับทีมงานช่างรุ่ง